แล้ว
เออ
กูแตกหักอ่ะถามจริงๆอันนี้ถามแบบ
ฟางเส้น
อ่ะหนึ่ง
ตรงๆ
สุดท้ายอ่ะ
หนึ่งสองสามที่เล็กๆเอาไล่เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะเล็กๆหนึ่งเล็กๆสองเล็กๆสาม
ฟางเส้นสุดท้าย ไม่เอาเลยเอาฟางเส้นสุดท้ายเลย
พูดเรื่องเดียวเลยดีกว่าที่เรารู้สึกว่าเราแย่
เออ
ไม่เอาแล้วเออ
ที่สุดคือ มันมีอยู่ไลฟ์หนึ่งที่เราอ่ะโดนฉะในไลฟ์เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งตัวกับเรื่องของการยืนและหนู
เขาว่าไง
ขอกลับบ้านเลย
ทำไมอ่ะ
ร้องไห้กับ
ทำไมอะไรเกิดขึ้นไหนแล้ว
แต่ห นูบอกพี่เขาว่าหนูปวดท้องประจำเดือนมากหนูขอกลับบ้านก่อนแต่พอขึ้นรถปุ๊บหนูแบบปล่อยโฮเลยแล้วก็ พอกลับถึงบ้านสามีเห็นร้องไห้ใช่ไหมหนูก็เลยแบบว่าทำยังไงดีเขาก็เลยบอกให้หนูโทรไปถามแต่พอโทรไปพี่เขาบอกว่าอ๋อ มันพี่พูดแบบว่าคอนเทนต์เฉยๆอย่าคิดมาก
อ๋อหมายถึงว่าเขาติเรา
ก็คือทำเป็นด่า ตอน
ใช่
เรื่องของ
นั้นเขาติ
ค่ะ
การแต่งตัวแล้วก็ท่า
หนูว่ายังไง
เกี่ยวกับเหมือน
ยืน
เขาว่าหนูว่าไง
เขา บอกว่าเหมือนวันนี้หนูพยายามแต่งตัวแบบว่าเหมือนไม่ค่อยให้เกียรติหรือว่าพยายามยืนให้เด่นกว่าอะไรสักอย่าง
ไปเด่นกว่าเขา คือไปยืนเด่นกว่าเขา
ประมาณนั้นแต่ว่าอันนี้มันก็มีคลิปเป็นหลักฐานอยู่ก็คือมีคนอยู่แต่ว่าหนูอ่ะเป็นคนที่อย่างที่บอกถ้าหนูไม่เกรงใจอ่ะหนูก็พูดตรงนั้นแล้ว
เออ ต้องเสียกลับไปลูก
แต่หนูอ่ะ ชอบแคร์ความรู้สึกคนอื่นมากกลัวว่าเขาจะด่าก็เลย
มันเสียไม่ได้ไงตอนนั้น
ไม่แต่
พูดว่า
ฉันเห็นคนหลายคนฉันเคยถามนะคนกลัวนางเยอะเหมือนกันเขาบอกนางเป็นคนที่อารมณ์ร้อนเหมือนกัน
ค่ะ ใช่แต่อันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งเนาะที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันก็มีความน้อยอกน้อยใจกันหลากหลายเรื่องความผู้หญิงกับผู้หญิงอะค่ะใช่อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบเริ่มห่างๆเพราะว่าเวลาพี่เขาเหนื่อยๆอย่างเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเหมือนเดิมกับเราแต่เราก็เข้าใจได้ว่าเขาทำงานเยอะแต่เราเป็นคนบอบบางมากพี่หนูว่าถ้าทำงานกับผู้ใหญ่อะหนูจะบอบบางมากอะไรที่เข้าหูคำเดียวเนี่ยไปแล้วสมองจิตฉันไปแล้วร้องไห้แล้ว
อืม เออ จนวันนั้นฟังเส้นสุดท้ายไม่เอาแล้วไม่ร่วมงานเขาแล้ว
ก็ของพี่แมนนั่นแหละที่พี่แมนเขาก็ขอโทษแล้วนะคะอันนี้ไม่ได้พาดพิงถึงเขาแล้วแต่เล่าให้ฟังว่าเราแค่รู้สึกไม่โอเคกับการที่พี่แมนก็พูดว่าเขาเกลียดเราอะสิ่งที่เราอยากได้ยินหรือว่าอยากได้คำ support จากพี่เขาก็คือ อย่าไปหัวเราะซ้ำชอบในสิ่งที่พี่แมนกำลังด่าพยายามแบบห้ามหน่อยติหน่อยว่าเฮ้ยอย่าไปพูดถึงน้องแบบนั้นอะไรเงี้ยเราคืออยากได้ยินคำแบบนั้น
อืม
แต่พอพี่รู้ไหมหนูดูอะไรอ่ะหนูดูย้อนหลังแล้วก็เขียนว่าเจ๊แมนเกลียดเจนนี่ในการพาดหัวข่าวเพื่อดึงคนดูอ่ะเรารู้สึก fail มากต่อให้มันเป็นคอนเทนต์แต่เรารู้สึกว่าเราไม่อยากตกไปเป็นเหยื่อตรงนี้แล้วณวันนั้นอ่ะพอพี่แมนกล้าพูดใช่ไหมคนที่เขาเกลียดหนูอยู่แล้วอ่ะเขาก็ออกกันมาว่าโอ้ยกล้าพูดสักทีฉันรอมานานและคนนี้จำได้เลยค่ายเพลงเป็นอย่างนั้นกับพ่อ